เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละประเด็นแล้วกันแต่ว่าประเด็นแรกเนี่ยหลายคนสงสัยว่า คุณทักษิณออกมาเคลื่อนไหวออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้าครั้งแรกเนี่ยไปศาลหลักเมืองกรุงเทพ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่คำถามคือว่า คุณทักษิณไปทำไม มีนัยยะอะไร แอบแฝงหรือไม่นะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับน้องอายอภิญญาประสานชาติครับสวัสดีครับอายครับ
สวัสดีค่ะ
อายครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออเห็นว่าอายตอนเช้าเนี่ยไปตามคุณทักษิณมาด้วยไปร้องตั้งแต่ตีห้าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเมื่อเช้านี้ก็คือ มี ไปรอตั้งแต่ตีห้าแล้วก็มีผู้สื่อข่าวไปรอกัน เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อเห็นว่าเห็นภาพบรรยากาศมีกองทัพสื่อมวลชน ไปรอทำข่าวกันเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเห็นว่าทีมแรกที่ไปถึงประมาณตีสี่เลยค่ะพี่
เออแล้วแล้วตอนตอนนี้หายง่วงหรือยังครับ
อืม
หายแล้วค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะงั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าบรรยากาศที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพครับคุณทักษิณเนี่ยไปทำอะไรบ้างครับ
อ๋อค่ะเมื่อเช้านะคะก็มีกำหนดการนะคะว่าคุณทักษิณอยากจะไปไหว้ศาลหลักเมืองกรุงเทพแต่ตอนแรกเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยที่ได้รับกำหนดการมาคือประมาณเจ็ดโมง
อืม
ทีนี้ อ่าสื่อก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเจ็ดโมงเนี่ยมันมันจะเป็นเวลาที่เขาปล่อยให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไป เข้าไปไหว้แล้วมันก็จะทำทำให้เกิดความวุ่นวาย
อืม
ก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดเขาไปส่วนตัวเนี่ยเขาคงจะไปเช้ากว่านั้นทุกคนก็เลยมองว่างั้นเราก็ไปรอกันตั้งแต่ตีห้าเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเพราะว่า ไม่เชื่อใช่ไหมถ้าถ้าเกิดเจ็ดโมงทีเดียวเนี่ยถ้าเกิดไปถึงเจ็ดโมงเนี่ย
ใช่
คุณทักษิณไปแล้วงานเข้าเลย
เขากลับไปแล้วค่ะพี่ ใช่ ก็คือเหมือนเมื่อเช้าใช่ไหมคะเขาก็มาพร้อมกับคุณอิงแล้วก็ อ่าลูกเขยเขาค่ะคุณปอไปกัน
ครับ
อืม แล้วก็ไปก็มีไปไหว้ศาลหลักเมืองก็คือตามห้าจุดที่ที่เขาที่เป็นธรรมเนียมที่เขาไหว้ไหว้กันนะคะพี่ก็คือมีการ อ่า ไหว้ที่ มันจะมี เออแป๊บนึงนะคะพี่
ครับ
ก็จะมี ไหว้หอพระพุทธอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเอา
อืม
มีผูกผ้าที่ตัวศาลหลักเมืองจำลองอะค่ะ องค์จำลอง
เอ๊ะเห็นว่า
แต่ว่าเป็นผ้าที่หนูสังเกตภาพนะคะมันจะเป็นผ้าที่เป็นไม่ใช่ผ้าแพรเจ็ดสีแต่เป็นผ้าที่เหมือน คล้ายๆสีจีวรนะคะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็เข้าไปไหว้ในองค์จริงแล้วก็ออกมา ไหว้ตรงหอเทพารักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ทำตามพิธีที่คนอื่นเขาทำทำกันเลย
ค่ะแล้วสีหน้าของ
อืม
สีหน้าท่าทางของคุณทักษิณวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ ก็ดู เรียบเฉยนะคะแต่ก็คือเราอ่ะไม่ได้เข้าไปด้านในอะค่ะเพราะว่า อยู่อยู่ด้านนอกด้านนอกรั้วเลยคือเขาไม่ได้ปล่อยให้สื่อมวลชนเข้าไปเขาจะเอาแผงเหล็กมากั้นไว้ว่าให้อยู่แค่บริเวณนี้นะไม่ให้เข้าไปตรงนี้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยคุมว่าเออไม่ให้ไม่ให้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนไม่ให้คนที่ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปด้านในเลยก็มีแค่เจ้าหน้าที่ของศาลแล้วก็มีแค่คุณทักษิณเองอะไรเงี้ยค่ะที่เข้าไปไป
อืม อืม อืมเออสรุปว่าคุณทักษิณเนี่ยเห็นว่าเดินทางมาด้วยรถตู้
ใช่เป็นเบนซ์ค่ะ
เบนซ์สีดำ ทะเบียนอะไรครับอายครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่นี้ก็เท่ากับวันนี้วันที่สิบสี่
ค่ะ
พอดีเลย
ใช่ วันที่สิบสี่ด้วย
เออมาถึงที่ศาลหลักเมืองตอนตีห้าสิบเก้านาที
ใช่ค่ะแล้วก็ออกไปประมาณตีห้าสี่สิบห้าซึ่งพอออกมาใช่ไหมคะก็สื่อมวลชนเนี่ยก็แบบตะโกนเรียกท่านนายกทักษิณคะอะไรอย่างงี้สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยคุณทักษิณก็หันมาแล้วก็ ยกมือรับไหว้สื่อมวลชนแล้วก็ขึ้นรถตู้
อ๋อขึ้นรถตู้ก็สรุปว่าจุดแรกเนี่ยคุณทักษิณก็แค่มองด้วยสายตาสื่อความหมายแต่ว่ายังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ ปล่อยให้ให้สื่อมวลชนเข้าไปถึงตัวเลยค่ะ
ยังยังไม่ถึงตัวเพราะว่าตามปกติเนี่ยศาลหลักเมืองเขาเปิดตอนหกโมงครึ่ง
ค่ะ
ใช่เพราะใช่ค่ะเปิดมาหกโมงครึ่ง
เออแต่ว่าวันนี้ก็แปลกนะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าคุณทักษิณวันก่อนเนี่ยมีเฝือกแขน
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีใช่ไหมฮะใส่แต่เฝือกคอมาอย่างเดียว
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือมีแค่เฝือกคอถอดเฝือกที่แขนออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินด้วย
ใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีน้ำเงินแล้วก็กางเกงยีน
ใช่ค่ะ แล้วก็
เออ
เดินได้ไม่มีวีลแชร์เดินเองได้ปกติแต่ว่าก็มีภาพที่ว่ามีคนคุณอิงค่ะคอยประคอง
ไม่ต้อง ไม่ต้องนั่งวีลแชร์ด้วยนะอืม
เดินอยู่ด้วยค่ะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเอ่อถ้าเกิดหลายๆคนตามใน X หรือว่า Twitter เนี่ยจะจะเห็นมันเริ่มแชร์กันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าจริงๆเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยไปวัดราชบพิตร มาก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง อายได้เห็นรูปนี้ไหม
ใช่เมื่อวานค่ะ ไปมา
เออแต่แต่ว่าไอ้วันก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เฝือกคอไง
ใช่ก็ก็เป็นที่ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อวานไม่ใส่แล้ววันนี้ใส่ทำไมถึงใส่นะอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวก็แต่ก็ไม่ได้แต่ไม่ก็ไม่ได้ถามตะโกนถามท่านไปนะคะก็แค่แบบทักทายปกติเลย
อืม อ่ะแล้วก็คนติดตามของคุณทักษิณเนี่ยบอดี้การ์ดที่เดินตามมาเนี่ยมีกี่คนครับอายครับวันนี้ตอนเช้า
เอ่อที่หนูเห็น มี หนึ่ง มีผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็มีพี่ผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะคือไปกันไม่เยอะค่ะพี่ไปกันแค่แบบกลุ่มเล็กๆน่าจะประมาณสองสามคนที่ตามไปเนี่ยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลองขึ้นรูปคุณทักษิณตรงนี้หน่อยนะครับที่บอดี้การ์ดเนี่ยนะเห็นคนเสื้อดำไหม
ค่ะ
เดี๋ยวขอซูมหน่อยได้ได้ไหมครับ คนเสื้อดำนี่น่าน่าจะเป็นพี่แดงก็คือว่าเรือโทธวัชชัย คนนี้เขาตามคุณทักษิณเนี่ยมาตั้งแต่สมัยก่อนโดนยึดอำนาจเลยนะ
ค่ะ
เป็นหน่วยซิล
อ
หน่วยซิลืนักทำลายใต้น้ำจู่โจมของกองทัพเรือแล้วก็ตอนหลังเนี่ยย้ายมาอยู่ศูนย์รักษาความปลอดภัยพอคุณทักษิณย้ายไป
ม
จากรัฐประหารเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยแกก็ลาออกเลยนะ ย้ายตามไปเลยมาตลอด
อืม
กี่ปีกี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยท้ายสุดกลับมาเนี่ยก็ยังตามติดคุณทักษิณอยู่
ค่ะ
คนนี้ก็ถือว่าเป็นบอดี้การ์ดคู่ใจคนหนึ่งของ คุณทักษิณนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าสรุปว่าคุณทักษิณไปศาลหลักเมืองตีห้าสิบเก้าใช้เวลาอยู่ทั้งหมดยี่สิบหกนาที เสร็จพิธีตีห้าสี่สิบห้าแล้วก็เดินทางด้วยรถตู้เบนซ์สีดำทะเบียนหนึ่งสี่หนึ่งสี่
ได้
ไปขึ้นเครื่องบินส่วนตัวนี่ก็
อ๋อ
จะจบในส่วนของ
ใช่
ที่คุณทักษิณออกจากบ้านจันทร์สองล่ามาที่กรุงเทพนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอายมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับหลายคนเขาก็สงสัยนะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณทักษิณไปไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ยมันจะสื่อความหมายอะไรถ้าเกิดให้สตางค์ มองเนี่ยวิเคราะห์เนี่ยมันจะสื่อความหมายว่าอะไรบ้าง
อ่า อันดับแรกก็คืออาจจะเอาฤกษ์เอาชัยก่อนพี่เก่ง เวลาจะไปเดินทางก็ขอให้แบบปลอดภัยไม่มีอันตราย ขอให้เวลาเราเดินทางไปไหนก็มีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเดินทางที่คุณทักษิณตั้งใจที่จะเดินทางไปครั้งนี้เพื่ออะไร ก็อยากจะขอให้มันประสบความสำเร็จ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคง เพราะว่าทราบมาว่าก่อนที่คุณทักษิณจะมีการเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยสองวันใช่ไหมคะที่คุณนุ้งอิงเนี่ยไปไหว้ศาลหลักเมืองเหมือนกัน
คุณทักษิณกลับมายี่สิบสองสิงหา
ค่ะ
คุณนุ้งอิงเนี่ยไปไหว้ศาลหลักเมืองล่วงหน้าก่อนแล้วยี่สิบสิงหา
ค่ะ
เออแล้วก็ตามธรรมเนียมของนักการเมืองเนี่ยก่อนเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองเหมือนกันคือแบบขอให้มีความมั่นคง
อืม
ลงหลักปักฐาน
ค่ะ
ชีวิตจะได้มั่นคงหลังจากนี้ก็จะจะได้ไม่ต้องแบบไปไหนมาไหนอีก
อื
อันนี้อันนี้ก็สื่อความหมายนะครับเป็นไปตามความเชื่อ
ม